นี่เดี๋ยวไปดูด้านนี้แบบไม่ปลาร้านะครับไม่ปลาร้า
ช่วงนี้ไข่ขึ้นราคา
ไข่ขึ้นเหรอน้องวิทย์
ไข่ปลา600 กว่า ร้านที่มีขึ้นเหรอ
ต้องถามเจเปิ้ลนะพี่ไม่ค่อยรู้นะ
วันนี้ไม่ขายของแล้วเหรอ
วันพุธครับวันพุธ
อะไร แยกถุงใช่ไหม รวมกัน เขาแยก
เดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับนี่ เจ๊หมวยมาเจ๊หมวย ไอ้หมวยขายหวย
สวัสดีสวัสดีค่ะแม่
ยำยกร้านเลย ระดับเจ๊มาแล้วยกร้านไปเลย
บางมีแต่มันกินไม่ได้
<laughs> กินไม่หมด
เออบางมี โม้ไปให้ฟังอ่ะ
เออนี่ปลาร้าเฮ้ย เออไม่ลา ปลา
ไม่ได้ไปละ
โอ้
เปล่าเสียงก็เลยเปิด
คุณค่ะ
คนอื่นเห็นใช่ไหมเราเห็น อย่าง มันจะ ไม่อันนี้มันของมันของ
ไปเลยไม่เป็นไร
อันนี้ไม่มี
เขาไม่เข้าเดี๋ยววันหลังทวงเอา
เดี๋ยวหนูทวงในไลฟ์สด
<laughs> ทวงในไลฟ์สด <laughs> อย่าทำ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่มา ใช่เหรอ ที่มันมีอยู่แม่ แล้วไข่แมงดา
ไข่แมงดาวันนี้ไม่มีเจ๊หมวย
แล้วก็ไอ้นี่
หอยนางรม
แกไม่กินไข่แมงดา
ไม่กินแล้วไม่กิน
อ๋อเห็นถามหาไข่แมงดา
คือไม่กิน กินเคยกินไป ไอ้ร้านอะไรว่าบางแสนน่ะ ทีนี้เราไม่ได้ว่าเขานะคนอื่นที่กินไม่เป็นไงเราเข้าเอกชนเลย
อ๋อของเรา
ตัวแข็งทื่อเลยตัวแข็งนี่ตัวแข็งอย่างนี้จริงๆนะ
คนแพ้คนแพ้
พอลงจากรถได้นะ อยู่ที่บ้านน่ะ แต่เราก็ถามเป็นไรเราบอกเนี่ยเราชาไปหมดขอบหน้าเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็ เดินขึ้นรถยังเดินได้นะพอไปถึงเอกชนเชื่อไม่ลงจากรถได้ก้าวขาไม่ได้
อืม
เป็นหนัก แหมตอนนั้นแฟนเราก็เกือบไปแก้บนน่ะ
<laughs> บนไว้เหรอ
บนไว้แม่ไม่ตายเลยไม่ได้แก่
ไม่ถ้าตายจะได้แก้บนเหรอ
เออ นะฉันบอกโอ้ยเตรียมจะซื้อหัวหมูไว้แล้วนะก็บอก
ได้เงินประกันไง
ป้าไม่มี
เหรอ
มีก็ไม่ได้ให้เขานะให้ลูก
เหรอ
สวยไหมน้องฟ้า
ได้
ไม่สบตาเลยอ่ะปกติเจอคนสวยจะสบตา
วันนี้เป็นงูไง
สวยไหมลูก
วันนี้เป็นงู น้องกลัวงูหรือเปล่า
น้องกลัวเข้าท้องมั้ง
ถ้าท้องเจ๊เหรอ
นี่ปูม้าไข่ปลา ไข่ปลาหมึก
มีไลฟ์สดเหรอ
เมื่อคืนหนูก็ไปอันนั้นนะ
ไอ้ไหน
ไปดูป่ามันอยู่ตรงไหน
ได้ไหม
มันไม่เห็นอ่ะ
ไม่เขาไม่ได้ตั้งร้าน
หนูไปประมาณตี 3ตี 4ตี 4หนูไป
ด้านในเขาเปิดได้บ้านเขาเปิดได้ยัง
ไม่แน่ใจอยู่ตรงข้ามวัดเขาวัดน้อยอะไรนั่นหรอ
ไม่ตรงข้ามวัดสัมมทาอุทยาน
ยัง
อยู่ วัดอุทยานอยู่ขวามือทางนี้อยู่ซ้ายมือ
เขาเปิดสายเหรอ จิ้มหน่อยลูก
ไม่รู้นะไอ้เปิดเพราะเราไปสายเราเลยตอบไม่ได้
อ๋อแม่ไปเจอเขากี่โมง
เราไปสายเราไป9 โมง 10 โมงนู่นอันนี้คุยถึงอ่ะแต่เราเลยไม่แน่ใจว่าเขาเปิดกี่โมง
อ๋อ
ที่เห็นเขาก็ไปเขาบอกเขาเปิดกันเช้านี่เพราะว่าแม่ค้าเข้าไปซื้อเยอะ
จ้ะ หนูไปหนูไม่เจอไงหนูขี่รถวนหาอยู่นะ
เออไอ้ที่ไม่มีปลาแซลมอน
ใช่
อะไรอ่ะน้องเบส ขายร้านขายอะไร
ร้านขายไอ้นี่ไงร้านขายปลาแซลมอนน่ะ
แซลมอนไง อ๋อ
ไอ้ร้าน เจริญอะไร อะไรมันชื่อเจริญอะไรวะโภคภัณฑ์อะไรอ่ะ เจริญโภคภัณฑ์หรืออะไรสักอย่างนะเนี่ย
จุกๆเลยนะ
เรียวเซียวหอยแครงไข่ปลาหมึกปลาร้าไหมคะ ของตัวเองไหม เรียวเซียวหอยแครงอ่ะของตัวเองปะปลาร้าไหมคะ ปลาร้าไหม เผ็ดกลางเนาะ
เธอขายตรงนู้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหรอ
จ๋า
ไอ้
ไปได้เฉพาะเขาไม่ไล่ หนูต้องเช็คมาตรงนี้เช็คก่อน6 โมงเขาจะขี่ เขาจะเริ่มไล่จากตรงเนี้ย
ถ้าหกโมง ถ้า6:30ไปแล้วถ้าไม่มาโอเค
หนูก็ออกไป
ขอไปขายตรงนู้นก็ ขอ6:30
หนูรอเทศกิจก่อนถ้าหนูออกไปจริงประมาณทุ่มหนึ่งแหละเพราะตรงนี้
อ๋อไปฝั่งนู้นนั่นแหละ
ใช่ตรงนี้มันพอมีลูกค้าอยู่
นะ
นะ <laughs>
แต่ตรงนู้นก็ไม่ค่อยมีคนนะไม่ค่อยมีรถนะมีไปกับหัวเนี่ย
วันนี้เงียบๆตอนนี้
วันนี้วันอะไรวันพุธ นี่เป็นไข่ปลา หอยแครง ไข่หมึก ไข่หมึกอันใหญ่ๆเลยนะยังไม่พอนะเดี๋ยวเพิ่มมาอีก
ไปกินข้าวยัง เพิ่งตื่นเหรอ ตาบวมเชียว แยกน้ำปะวะไม่แยกหรอก
ยำเลย
ของเราเอาไหลบัวด้วยนะ
ไหลบัวหนูไม่มีวันนี้แม่
เหรอ
ขอโทษทีนะหนูลืมหนูไปตลาดมัวแต่หาปลานั่นแหละ
หรือลืมซื้อไหลบัว
ร้านปลาแซลมอนอยู่ไหนเนาะ
เป็นไงหนู
โอเคได้
โอเคผ่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คนนี้ไหวสวยตลอด
นี่ก็ไลฟ์สด
200 บาทนะ
จุกจุก นะ
ตีโคกก็เปล่าวะไม่ใส่ปลาร้า
จ้ะ
เออ อ๋อ กลัว
เดี๋ยวมาดูไม่ปลาร้าไม่ชูรสเผ็ดจุ๋มจิ๋ม
ซ่อนไว้
คนกินปลาร้าเยอะกว่าไม่กินอ่ะตอนเนี้ย
ใช่
ปลาร้าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้ว
กินไม่เป็นหัดมาตั้งเยอะแล้วไง
โอ้ถ้าลองกินอันนี้เดี๋ยวติดใจดีแล้วอย่ากินเลยเดี๋ยวจะเปลือง <laughs> เดี๋ยวจะเปลืองปลาร้า
แหมไปกินร้านอะไรวะที่ชัยนาทอ่ะ
ทอนเงินหน่อยโอ๊ต ได้ไหมดูช่วยน้องหน่อย200ทอน800หน่อย
จะเอาหมูไปใส่ปลาร้าแล้วทอดอะไรโอ้โห
อ๋อ
เหม็นกินก็ไปเนาะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องไปอาเจียน
ถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยแหละปลาร้า
มันกินมันเหม็นมันติดคอ
น้องบีนะ
โอ้คน
หมูเปรี้ยวนี่แหละแต่เขาใส่ปลาร้า แล้วเขาไปทอดใช่ไหม
เออไม่รู้นะ
หมูส้มเหรอส้มหมู
หมูส้ม
ก็เขาสั่งกันนะเนาะ เราก็กินตามเขาไงโอ้โหร้านใหญ่โตโอ้โหรถ
แยกน้ำไหมแม่
แย่
ที่ช่องนี้
จะกินพรุ่งนี้
ที่
ซื้อวันนี้กินพรุ่งนี้นะ
ช่องกลางติดช่องนี้300
ซื้อวันนี้กินพรุ่งนี้นะครับ
ของเขาอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยนะ <laughs> confirm จากลูกค้านะ อร่อยมากมากนะ
เออ
เออ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยแน่นอนเลยไหม
ก็ดีนะกล่องเล็ก
พอดีเลย
เธอกะเอาเลยอ่ะ
ไม่
ไม่มีเหลือไม่มีเกินไม่มีขาดเลยแหมมันพอดีอะไรขนาดนี้เนี่ย
เป็นพรุ่งนี้เช้าเหรอแม่
กินพรุ่งนี้สองสาย
สองบาท
สาม
หอยหอย
มีไข่นี่แล้วก็หอย
โอเค จะเอาไข่แบบเม็ดหรือเอาไข่แบบผง
อะไรได้หมด
นี่ให้เลือกเลย
โอ้
พิเศษสุด
ชุด พิเศษสุด
นี่ให้ดูไข่ปู
ไข่แบบเม็ดก็จะได้แบบ
นี่
กินเคี้ยวหน่อยแต่เมื่อกี้ลูกค้าเขาชอบไข่แบบผงเขาก็ขอหนูไป
ก้อนๆเลยก้อนๆเลยนี่
เจ๊เอาไข่แบบผงนะไม่เอาไข่เม็ดเขาขี้เกียจเคี้ยวเขาบอก
ๆฮะ
<laughs>
แม่บอกว่าจริงๆฟังแล้วงงฮะ
ถ้าขี้เกียจเคี้ยวนี่เตรียมตัวได้แล้ว
เออเตรียมตัวได้นะ
<laughs>
ขี้เกียจเคี้ยวมีที่ไหนวะ เอาพิเศษไข่นั่นก็ได้
เศษไข่อันนี้ใช่ไหม
พิเศษ
ไข่ปลาน้องต้มอร่อย
วันนี้แมลงวันเยอะมาก
เออมันตัวนี้แหละ มันได้กลิ่นคาวไง มันก็จะจ้องของมัน เนาะ
อีกอันนึงอะไรนะหอยนางรมเนาะ
ใช่ กินไหม
น่ากินมากยั่วๆเลย
ยั่วยั่ว
หอยนางรมตัวใหญ่มาก
เรื่องหอยร้านนี้ไม่มีเบา
จิบีทหอยใหญ่
เออเรื่องหอยร้านนี้ไม่ยอมใคร
ใช่
ต่อด้วยยำอะไรครับน้องบิ๊ด
ยำไข่ค่ะ
ยำไข่นะครับเดี๋ยว เรามาปิดท้ายที่เมนูนี้นะพอดีพี่หนุ่มมีธุระนะ
เล็ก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 
<laughs> คลิปนี้จะสั้นไปนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ดูใหม่วันนี้พี่หนุ่มรีบไปธุระ
พี่หนุ่มนัดเด็กไว้6 โมง
บ้าพาองค์หญิงเขาไปกินข้าววันนี้องค์หญิงเขาหยุดร้าน
แต่พี่หนุ่ม ไม่มีน้ำ กระปิดกระปอยหมอยลุงลังมาก
พูดอะไรไม่รู้พี่หนุ่มไม่ได้ยิน
ใกล้6 โมงยังวะ
ใกล้แล้วครับ
เดี๋ยวเทศกิจ สั้นเหมือนปู่เลย
นี่เป็นยำไข่
มันหมดแล้ววันนี้มีแต่คนกินแต่ไข่
วันนี้เมนูไข่ขายดี
ชิมหน่อยลูก
วันนี้เมนูไข่ขายดีครับน้องบิ๊ก
ใช่ครับ
หนูขึ้นไปถามมันมีที่ไม่เอายำอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันติดสายเนี่ยไม่ต้องดูหนูไม่รู้เลย เร็ว
ปลาร้าหอมมาก
รอลูกค้า
นี่ต่อด้วยยำไข่อีกแล้วเดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งเมนูนะ <laughs>
อันนี้เท่าไหร่สอง
250 บาทแรก120
นี่จะต่อด้วยยำสี่ไข่เลย
เป็น 370 บาทค่ะ
วันนี้เมนูไข่ขายดีมาก
กุ้งสดกุ้งสดเขาไม่รับประทานกันเลยวันนี้
<laughs> ก็กินแต่ไข่ เหรอ
สงสัยได้ไปผัดกะเพรากินเอง
กุ้งอะเหรอ
กะเพราทะเล เดี๋ยวน้องบูด
<laughs> เดี๋ยวน้องบูด
หนูโอนตัง
ค่ะตัวเองสแกนนั่นเองเลยนะ
สี่ไข่น้องบีก็จะมีไข่ปูไข่ปลาเลเซียวไข่ปลาหมึกไข่แดงนะครับ
ตัวเองสแกนนั่นนี่ก็ได้นะ เดี๋ยวจะมีไข่แมงดาแล้วเนาะ เดี๋ยวทักหาให้เขาซื้อเจ๊จากเจ๊โอ๊ตมาให้ ทำไม่เป็นอีก
ส่งไปให้คุณทำให้ไม่ยากหรอกแป๊บเดียว
ส่งวิดีโอมา
ส่งวิดีโอวิธีทำมา
ซิม นักคำบอก
ไม่ลุกเลยนะนั่งอย่างเดียวเลยนะตองนวล เป็นไงเป็นไหน
โอเค
โอเค
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ตองนวลลุกทำดิ
ได้ไหมเธอ
นี่เดี๋ยวไปหน้าร้านไปหน้าร้าน นี่
ทั้งหมดเท่าไหร่
370ตัวเอง
320
370จ้ะ
370
แค่ถุงเดียวกัน
แต่นั้นนะคะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มถ่ายรูปหน่อยอย่าเพิ่งไป นี่ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะน้องบิ๊กขอบคุณมากครับ